บนแท่นดอกบัวทองคำกลางสวรรค์ พระพิฆเนศประทับอย่างสง่างาม ดังสัญลักษณ์แห่งปัญญาที่มิอาจมีสิ่งใดกลืนกินได้ แต่แล้วรอยร้าวดำก็ผ่ากลางฟ้า เงาอสูรอามาระค่อยๆโผล่จากความมืด มุ่งหมายทำลายสมดุลแห่งสรรพชีวิต เหล่าเทพจึงประชุมกัน ณ ศาลาแห่งสัจจะ โดยมีพระพิฆเนศนำเสนอภารกิจลับ เดินทางผ่านแดนลวงตา เพื่อหยุดยั้งหายนะ ณ หุบเหวแห่งมายา พระพิฆเนศเผชิญภาพหลอนอันวิจิตร ดาบแห่งสติคือสิ่งเดียวที่ตัดผ่านความลวงได้ จนในที่สุด การต่อสู้ระหว่างปัญญาและความไม่รู้ก็เริ่มต้นกลางเวหา พระพิฆเนศฟาดอาวุธศักดิ์สิทธิ์เข้าหัวใจอสูร และเมื่ออสูรถูกปราบลง ดอกบัวทองคำก็เบ่งบานอีกครั้งในทุกมิติ ปัญญาได้กลับมาส่องสว่างทั่วทั้งจักรวาล